เนาะ อาจจะลืมไปว่าวันนี้ อย่าพลาดนะครับเนาะ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยปู่อนันตนาคราชสุโขทนาคราชเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าจอง ผู้ขาแม่ครูหวมหวน พาลูกศิษย์ลูกหามารำถวายมารำบวงสรวงปู่นี่ล่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ล่ะมาซอยลูกซอยหลานให้
ไหนล่ะ
มีบารมีเกิดขึ้นให้ได้ร่วมกันทำทำบุญ สร้างหอระฆังแล้วก็พร้อมทั้งปู่สังกัจจายน์ก็สิเสี่ยงทายให้ถูกให้เด้อปู่เด้อขออนุญาต
เป็นขั้นตอนที่
มีการจุดธูปเสียงทายพร้อมนะครับเด้อ
เขียนใส่เด้อปู่เด้อ
นี่นะครับแม่ครูเพิ่นก็กำลังจุดธูป
ผู้จะมาร่วม
เขียนใส่ให้มันแม่นนะเรียกกันอันมันแม่นปู่ถ้าบ่
เสี่ยงทายนะครับเนาะ
ขอโชคโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ
แม่นลูกบ่เอา
อนันตะ
อันนี้เนาะปู่เนาะ
เส อำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งพาย่ำหน ขอรำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสม
เหี่ยฮ้อน
ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
ตั้งฮ้อนเป็นพิเศษกว่าหมู่เลยเทื่อ
บ่ทันเลยบอก
เออ
ว่าไปยัง
ก็ เอฟ ซี ค่ะ
เออคนคนบ่อยู่ผู้เดียวเนาะผู้อยู่นำมันเป็นจั่งซี้ล่ะว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตนเหี่ยยาว
เขาเลือกแล้ว
ถ้าเจ้าหนาวเจ้าสิฮ้อน
จากกาวกำ
ค่ะวันนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะแม่ครูประมาณนี้
เมืองใหญ่
แม่นเย็นเย็นอากาศเย็นเย็น
แต่ว่าก็เดือนหงายเหมือน
วันที่
จากว่านั้น
เดิม
สามสิบ
แสนล้าน
ค่ะ
ก็บ่มีไผ
เหี่ยหยดจนอยู่จนได้ บ่ทันได้
เอาเด้อคันว่าโย
ค่ะ แม่สมพรกำลังจุดธูป
โยต้องไว้
ไหว้ องค์ปู่พญานาคเนาะค่ะเนาะค่ะ
แย่งเสียงปากไว้คารวะบูชาเป็นไม้สีข้าคนในพ่อนำคุณคำ ผู้ว่าบายสีผู้นี้บรรดาพญานาค
ปูจอกตัวละเด้อพอสมัยเด้อมื้อนี้มาฟ้อนใส่แค้นว่าสิสู้กับปูได้บ่มื้อนี้
หามาแล้วเด้อค่ะเด้อ เลขหามาแล้วค่ะ
เออสมัยน้อยลอยลมก็มาเด้อมื้อนี้เก๊แตงโมพารวย
ค่ะ
มาแล้ว กำลังภูเรียกหามาแล้ว
ผู้อนันตะลูกขอบารมี
เออเฮาจุดแล้วเฮาเอาไปวางข้างนอกก็ได้เด้อแล้วมันบ่มีหม้องว่างเลยได้อยู่
ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่
เดี๋ยวมันสิบัง
ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
เฮ้ยสาธุสาธุ
เอาให้ให้ร่ำร่ำรวยรวยนำกันเด้อ เอฟ ซี
เลขธูปวัดภูเททองเนาะค่ะเนาะ
เดือนแปดนั่นเรียกว่าสิงหา เข้าพรรษาถือของบัวถ้าองค์ทรงไว้
ห้าเก้าห้านะคะ
วันเป่าเพื่อเจ้าสินางนำ เดือนสิฟ้าลันทำลันทำฝนทำเทลง
บารมีสร้างวัดนั้นได้เติมทรงบารมีลูกขอทำคนดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงนอง
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าโหที่พาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
อ่ะเต้นตากแดดไป อ่าเพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำเจ้าเห็นกวางมายามไหม เพิ่นว่าเขาคนเราจังเห็นเจ้าดอกเพียเดียว ดอกกระเจียวจนแหล่จังถือแพร่มามา บานหนังทองไฟไล่บาทสองไฟปิ่นต้นเจ้าจังไฟมาเนาะพี่เนาะ เอาผ่านไป ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ เอานางล่ำกับยางตายออกก่อน เอาจักรอบอีกว่า เอาจักรอบบ่
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคา
ค่ะ มื้อรำบวงสรวงบาสิบอน แอดดา พวงมาลัยนี่มื้อใดฮะ พวงมาลัยนี่วันไหนคะ
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอขอบ้านให้ทุกท่านทุกแน
เอฟซี สายบุญท่านใดอยากร่วม
่ มีนาที่บ้านกับการแก่เข้ามาที่ใหญ่ลูกไม่เหลือ
พวงมาลัยวันบวงสรวงนี่เนาะ
เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอวันวันนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทาสีอะไรแล้วกุหลาบยังได้บวงสรวงใหญ่ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้คงอดตายลูกขออาศัยพึ่งบา
ถ้าอยากร่วมบุญ
มีนามีบ้านมีรถเขามายึด
ค่ะ ก็ติดต่อมาได้ทาง
เอาไปจำเป็นท
แตงโมพารวยยิ้มพารวยนะคะ
ี
แล้วก็
น้ำโควิดก็มีโรคร้ายก็มีให้พระองค์
ดาพารวยค่ะ ผลพารวยเจี๊ยบมหาเฮงก็ได้นะคะ
ขอ
ค่ะ
วันให้ อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่ที่ใจลูกขโมยอยู่ ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ถูกใครขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของที่พาสร้างของกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลง เหี่ยวแห้งไปจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งไปจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ถูกใส่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของที่พาสร้างน้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลงน้อง
มีห้า ขวดน้ำมีเก้า สังเกตดีๆนะคะ ขวดน้ำมีเก้า
พวงมาลัยกับพวง ห้า พญานาค เจ็ด
เจ็ด พวงมาลัยก็หนึ่งสองสาม สี่ห้าค่ะ ห้าเก้าห้า
เรียนบอก สิกลับสิเลือกกลับค่ะ คุณมันมาแม่จะเลือก ค่ะแม่ อ่าค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะคะ
ค่ะ
สำหรับผู้ใดอยากร่วมบุญนะคะเด้อ
ค่ะ
สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ตามทีมงานต่างๆอ่ายังไม่ถึงนะคะยังไม่มีกำหนดว่าวันไหนแต่ว่า
ค่ะ
อ่าแม่ผู้เป็นแจ้งไว้ซื้อ
ค่ะ
พี่น้องกับฝากผมกับเขาทักเข้ามา สำหรับ พวงมาลัยนะคะเนาะ ค่ะคงจะจบ
พานห้าน้ำขวดน้ำก็มีเก้าส่วนธูปก็จุดได้ห้าเก้าห้านะคะค่ะ พวงมาลัยที่คล้องอยู่ตรงนี้ก็มี ห้าพวงค่ะ
ว่า ตัว ตัวท็อปคนหนึ่ง ตัวท็อปย่ำดีเลย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอขอบคุญขอบคุณนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องแตงโมพารวยค่ะ
แคปหน้าจอแคปภาพแคปภาพ ใช่ไหมแม่ เอาซี่นี่ปูให้แม่ขาเดียว
ขาเดียว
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 เออสงสัยสิแม่นแล้ววะ
อ่าบ้านเลขที่เนี่ย
เราบ่ได้สูบยาเราบ่แล้วเดี๋ยวไปให้เราเป่าแคนสูบยาอยู่บ้านเราบ่แล้วไป
พี่น้อง
ไปเราบ่แล้วเนาะ
ให้แม่ครูค่ะเป็นตัวปิดทิปนะคะ
แม่ครูก็เลยสิเดินทางกลับบ้านเด้อค่ะ เป็นอันว่าเสร็จพิธี
ม่วนไร
ค่ะรำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชแม่ครูขอบุญบารมีเนี่ยเด้อปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชโปรดภัยลูกหลาน เอฟ ซี ทั่วโลกให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานทั่วหน้าทั่วตาอย่าลืมเก้าสี่เด้อ
ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ
เริ่มเก้าซีนะครับเนาะเก้าซีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณนะคะเนาะเก้าซีเด้อค่ะเด้อเพื่อมีโชคมีชัยไปนำกันค่ะ ก็เป็นเสร็จพิธีแล้วค่ะเนาะค่ะ